One, two, three, four, uno, dos.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือสองนะครับ รวมถึง Accord มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ สาขานี้ตอนนี้เงียบนิดนึงนะ เราย้ายไปที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก กันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้มีรถจอดอยู่ประมาณสักร้อยกว่าคันแต่ถ้าใครสนใจก็สามารถแวะเข้ามารับชมได้นะครับ แต่ย้ำนะครับก่อนคุณเข้ามารับชมที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด ทักหาผมนิดนึง สัญญาครับจะพาพี่ๆครับ มาเลือกชมเลือกใช้คันที่คุ้มค่าน่าใช้ที่สุดนะครับ สาขานี้มี Camry จอดอยู่ประมาณ หกเจ็ด คันครับ มี Accord จอดอยู่ประมาณสัก สอง คัน เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรับชมทุกคันนะครับ ชมตรงนี้จบถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวผมพาไปดูครับ มีนะครับ เอส ยู วี Crossover ครับ มี Corolla Cross นะ มี Honda เอช อาร์ วี นะครับ จอดอยู่โซนนั้น เดี๋ยวจะพาไปดูนะ มี เอช อาร์ วี จอดอยู่ประมาณ สี่ คัน มี Corolla Cross จอดอยู่ประมาณ สอง คันครับ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ประมาณ หกเจ็ด คันก่อน และเดี๋ยวพาไปรับชมตรงนั้นนะครับ จะอธิบายนะครับ เรื่องของรุ่นครับ เรื่องของปี เรื่องของอัตราการผ่อนเลขไมล์ให้คุณครบถ้วนทุกคันนะครับ ดูจบสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณนะครับต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ทักเข้ามาครับ ที่เบอร์โทรครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง เบอร์โทรนี้ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ครับนะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ และทุกคันนะครับของเราตรวจรถให้คุณครับ สองร้อยสิบห้า จุดโดยชิค ตรวจเสร็จออกเอกสารใบเซอร์ใบการันตีให้คุณเลยนะไว้วางใจได้ครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ที่เพชรยนต์นะครับ ตรวจรถครับ บอดี้ภายนอก ห้องโดยสารภายใน ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์ให้คุณทุกคันอ่ะมาดูคันแรกกันดีกว่า เผื่อใครหา Camry อยู่ครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G คันนี้ ทะเบียนสวยจำง่ายด้วย ทะเบียนไม่ได้ขอคืนนะครับ ให้คุณไปเลยนะ สองเก้าศูนย์ ครับ Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G คันนี้จะเป็นปี ยี่สิบ นะครับ รู้สึกจะเป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทะเบียน เอ่อ ทะเบียน สองเก้าศูนย์ ราคาอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่น เอ่อ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ขออภัยพูดสลับกันนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ไมล์ประมาณแสนหนึ่ง นะ คันนี้ฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ ฟรีดาวน์นะ คุณได้ Camry ครับ รถหรูระดับผู้บริหารแบบนี้ เป็นรถหน่วยงานครับ ที่มาที่ไปชัดเจนประวัติศูนย์แน่นอนนะรู้สึกจะเป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ รายละเอียดเดี๋ยวผมขึ้นให้มุมบนขวาอยู่แล้วนะครับ นี่ใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่คุณดู <coughs> ใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่นะ คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาประมาณ สามพัน โลเองนะครับ คุณก็วิ่งอีกสัก หกพัน เจ็ดพัน โลอ่ะ เข้าศูนย์ตามรอบได้เลยนะครับ เบาะสีดำ คอนโซลสีดำครับ กระจกออโต้ มี blind spot monitor เนาะ มีนี่ memory seat ให้ สอง จุด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับ กล้องถอยจอ touch screen ครับ Air Dual Zone เนาะแล้วก็มี Wireless Charge ให้แล้วมี Cruise Control ให้คุณแล้วครับหรูหราระดับผู้บริหารเลยครับ ตอนมันออกมาใหม่เนี่ยคันเนี้ยราคาอยู่ประมาณล้านสี่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นนะตอนนี้ครับเหลือแค่เจ็ดสี่เก้าหายไปประมาณเกินเกินครึ่งมาหน่อยนะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับได้ปี ยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ไมล์แค่แสนหนึ่งนะด้านหลังก็นั่งสบายครับ มีม่านให้คุณ สาม จุด แอร์หลังมีให้แล้วนะที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีให้ครับ ใครสนใจแคมรี่ขาวครับ มาจัดคันนี้ได้นะการันตีว่าไม่ผิดหวังครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มีแคมรี่ขาวแล้วก็ต้องมี Accord ขาวไหมมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆครับมารับชม Accord สีขาวคันนี้ครับ ทะเบียน ห้าแปดศูนย์สี่นะนี่จะเป็น หนึ่งจุดห้า ตัวเทอร์โบครับ อี แอล นะปี ยี่สิบเอ็ด เลย คันนี้ไมล์ประมาณแสนสามนะ แต่ถ้าใครอยากได้ Accord ปี ยี่สิบเอ็ด แบบนี้ ไมล์หลักหมื่น ผมมีไมล์แปดหมื่นสองครับ สีดำ ปีเดียวกันนะราคาคันนั้นจะ เจ็ดแปดเก้า ส่วนคันนี้ เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ Accord สีขาวมุกครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ครับ ออกมาใหม่ก็ประมาณเกือบล้านห้านะ ตอนนี้ราคาอยู่แค่ เจ็ดเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน จบนะแคมคันนี้ผ่อน หมื่นสามพัน จบแต่คุณได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ และ Accord ครับหรูหราระดับผู้บริหาร ประหยัดน้ำมันครับ ประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด โลลิตรนะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector แม็กแบบนี้ลายสวยๆครับ เป็นทรงแบบคูเป้สงสังเกตครับ Accord ท้ายมันจะตัดนะ ถ้าขับเองนะ ผมว่า Accord ก็น่าใช้ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ มันเป็นแบบสปอร์ตคูเป้ครับ ท้ายตัดแบบนี้นะ แล้วก็เครื่องพันห้าเทอร์โบครับ ใครยังไม่อยากไปไฮบริดมาจัดแบบนี้ได้นะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นสามครับนะจากถ้าคุณซื้อป้ายแดงต้องมีสักสองหมื่นกว่าๆนะนะครับรถหรูระดับผู้บริหารครับ และข้างในหรูหรามากนะครับใครสนใจ Accord ครับแบบเบนซินล้วน ตอนนี้มี สอง คันนะ มีสีขาว หนึ่ง คัน สีดำหนึ่งคัน แบบเบนซินล้วนปีประมาณ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตัว พันห้าร้อย พันห้าร้อยซีซีนะครับ อี แอล Turbo สีดำไมล์แปดหมื่นสองพันนะจับราคาสูงกว่านี้แค่หมื่นเดียวครับ แต่ไมล์น้อยกว่าตั้ง ห้าหมื่น โลนะ สนใจทักกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้คุณดู ถ้าคุณอยากได้ Accord ตัว อี แอล สีดำปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แปดหมื่นนะคันนั้นผ่อน หมื่นสามพันสองร้อย คันนี้ผ่อน หมื่นสามพัน พอดี ทุกคันแหละนะครับ rate ที่ผมพูดไปจะเป็น rate ฟรีดาวน์นะครับ คุณสามารถนะครับออกรถศูนย์บาทได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะออกรถได้จริงทุกอาชีพครับ สนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาปรึกษากันได้เอามาดู Camry ครับตัวไฮบริดกันบ้างนะคันนี้ Camry ครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมครับ ตัวท็อปสุดเลย ป้ายแดงล้านแปดนะครับป้ายแดงประมาณล้านแปดนะ ตอนนี้ราคาอยู่แค่ประมาณ แปดเก้าเก้า เองนะราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ปี สิบเก้า คันนี้จะเป็นสีดำ Burning Black ครับ จะเป็นสีพิเศษที่จะมีในแค่ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ เป็นสีดำเหลือบม่วง เรามองไกลๆเราเหมือนสีดำเนาะ แต่มันไม่ได้ดำมันไม่ได้ดำสนิทนะ คุณดูใกล้ๆดิ นะ มันจะเป็นประกายม่วงเห็นไหมเนี่ย แบบสะท้อนแสงไฟนะจะเป็นประกายม่วงๆหน่อยนะครับแล้วเป็นตัวท็อปแน่นอนนะครับโลโก้จะหุ้มเรซินแบบนี้นะครับทะเบียนคันนี้ครับสามสี่เจ็ดหกเนาะสีดำไมล์ประมาณ หนึ่งแสน กับอีกแค่ สี่พัน โลนะ หนึ่งแสนสี่พัน ครับรถหน่วยงานข้อดีคือเขาเช็คศูนย์ตอนแสนโลมาแล้วครับนะเช็คศูนย์ที่แพงที่สุดก็คือตอนแสนโลนี่แหละนะครับเขาจะเปลี่ยนพวกหัวเทียนอะไรแบบนี้ให้นะครับคันนี้ผ่านการ maintenance ตอนแสนโลมาแล้วดังนั้นคุณเอาไปเช็คต่อนะเข้าศูนย์อีกทีไม่เกินแบบ สามพัน กว่าบาทนะครับจากศูนย์นะนะครับเพราะว่าตอนแสนโลมันที่ผมเคยเช็คครับมันจะอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเขาเปลี่ยนหัวเทียนอะไรต่างๆให้คุณครบถ้วนแล้วนะครับคันนี้น่าใช้ครับรถหรูระดับผู้บริหารและฟังก์ชันครบราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือ แปดเก้าเก้า ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector ครับกระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวดำ Burning Black ภายในจะจับคู่กับเฉดสีออกเบจออกครีมแบบนี้เนาะ ทำให้รถดูหรูดูกว้างครับนี่เบาะคุณดูดิเบาะโคตรสวยอะนะเบาะตึงมากนะครับมีแบบที่ดันหลังคู่หน้าครับเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้ามีแอร์เป่าลมหลังคู่หน้าให้แล้วเฉพาะตัวท็อปนะมี navi ครับลำโพง เจ บี แอล สิบ ตัวนะนี่ใบปอศูนย์ห้อยอยู่ในรถครับมี Adaptive Cruise Control นะครับมีเรดาร์เนาะมีซันรูฟให้แล้วนะมีระบบการแจ้งเตือนออกนอกเลนครับแจ้งเตือนชนหน้าให้คุณครบถ้วนเลยด้านหลังครับมีจอทัชสกรีนตรงนี้นะตรงนี้เราเราสามารถปรับเบาะนะครับเนี่ย ด้านหลังเนี่ยปรับไฟฟ้าได้เอนได้นะแล้วก็ปรับแอร์ปรับม่านต่างๆได้หมดเลย นะครับเนี่ยปรับเบาะได้เนี่ยผมปรับให้ดูนะอันนี้รถไม่ได้สตาร์ทก็ปรับได้เห็นไหม เอนขึ้นมานะถอยไปนะจะได้นั่งสบายๆแบบนี้เห็นไหมมันเอนได้นะครับ นะแล้วก็เราสามารถพับเก็บแบบนี้ได้ถ้าเราจะนั่งสามคนนะแอร์หลังมีให้แล้วนะครับม่านหลังมีม่าน manual มีนะครับม่านสามารถสั่งปิดจากตรงนั้นได้เลยตรงจอทัชสกรีนได้เนี่ยคุณดูฝั่งนี้สังเกตชัดๆเห็นไหมมันจะเป็นดำแบบเหลือบม่วงนะ เป็นดำประกายม่วงนะครับเป็นสีพิเศษที่จะมีเฉพาะแค่ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ สีนี้หายากนะครับขับไปไม่ซ้ำใครใครสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน จบครับสำหรับคันนี้มาดูคันต่อไปครับคันนี้ไมล์น้อย ปีเดียวกันเลยปีสิบเก้าแต่คันนี้ไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับตะกี้ไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน เนาะแต่คันนี้เป็นสีบลอนด์ครับสีบลอนด์มันก็จะหาได้ทั่วๆไปใช่ไหมนะครับทะเบียนห้าเจ็ดสี่ห้าครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รุ่นเดียวกันตัวท็อปเหมือนกันปีเดียวกันรถหน่วยงานเหมือนกันคันนี้เช็คศูนย์แล้วได้ห้าดาวเต็มครับนะฟรีดาวคุณจะผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่ากันเลยนะถ้าคุณชอบสีดำ Burning Black ครับภายในเป็นสีครีมนะครับคุณมาจัดคันเมื่อสักครู่แต่ถ้าคุณชอบภายในสีดำครับภายนอกสีบลอนด์มาจัดคันนี้ได้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ฟรีดาวครับคุณจะผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกันนะฟังก์ชันครบครับตรวจรถแล้วนะสังเกตครับมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ นะครับนี่ Inspected เรียบร้อยโดยชิคนะครับตรวจรถแล้วบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์นะสนใจครับอยากได้ผลตรวจทักเข้ามานั้นไลน์ครับ ไอ ดี ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวส่งผลตรวจให้คุณนะแต่ถ้าคุณอยากได้ตัวเป็นแบบ ตัวสปอร์ตไหมปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับไมล์หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งพัน โล นะ สองจุดห้า Sport นะครับ อันนี้จะเป็นหน้า minor change แล้วคุณสังเกตครับ อันนี้จะเป็นหน้า minor change นะ อันนี้ตัวหน้าแบบ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกนะ ที่เริ่มประมาณ สิบแปด ปลายปีนะครับ อันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ปลายปีครับ จด ยี่สิบสอง เบนซินล้วนเครื่อง สองพันห้าร้อย ครับนะก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เขาเอา body ของสองของ สองจุดศูนย์ อันเนี้ยมาทำ ปกติเนี่ยตัวเริ่มต้นจะเป็น สองจุดศูนย์ ใช่ไหมในปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต้นปีกลางปี แต่ที่ ยี่สิบเอ็ด ปลายปีครับตัวเริ่มต้นจะเป็น สองจุดห้า นี้ ออกมาใหม่ประมาณเกือบเกือบล้านห้านะหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ ตอนนี้ราคาเหลือ แปดเก้าเก้า แต่คุณได้ปี ยี่สิบเอ็ด ปลายปีนะ ผลิตปลายปีจด ยี่สิบสอง ครับ น้ำไม้แค่แบบแสนเดียวอะนะครับแสนกับอีก หนึ่งพัน นะ คันนี้ทะเบียน สองสามหนึ่งสอง ครับตรวจรถแล้วได้ ห้า ดาวเต็มเหมือนกันนะ จุดที่แตกต่างเลยครับ คือด้านหน้าเห็นไหมกระจังหน้าจากแบบสีออกเทา glossy ครับ เปลี่ยนเป็นสีดำเงาเงาดำ glossy เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวเนี่ยกระจังหน้านะ มันตัดตรงยื่นออกไปเหมือน Y อันนี้ก็เป็น U แทนนะครับ ประมาณนี้นะ ตรงเนี้ยมันจะถูกตัดออก สังเกตอาเทียบกันเห็นไหมอันนี้มันจะยาวลงมานะครับ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมผมชอบหน้านี้มากกว่า นะ ข้างหลังนี่ดูไม่ออกนะ ว่า minor change หรือเปล่า อันนี้มาจาก minor change มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนรุ่นด้วยใช้ body สองจุดศูนย์ แต่ใส่เครื่อง สองจุดห้า ครับ แต่ฟังก์ชันนะ จะน้อยกว่า สองจุดศูนย์ ตัวเก่าครับ น้อยกว่ายังไงหนึ่งเลยที่หายไปแน่ๆ คือ memory seat นะครับ memory seat สองจุดสอง mem หายไปนะครับ แต่ภายในครับผมว่ามันดูสปอร์ตชื่อเขาว่า สองจุดห้า สปอร์ต มันทำให้ Camry ดูดูเด็กลงนะ สังเกตครับจอใหม่ใหญ่ขึ้นแล้วเชิดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแบบเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยสีดำเงาเนาะดำเงาดำด้านแบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัวเก่านะเดี๋ยวเปิดให้ดู มันจะเป็นแบบ ลายแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะแบบว่าด้านๆเนาะแล้วมีเดินเย็บนะเป็นลายไม้แบบนี้นะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยกันนะครับ แต่มันทำให้ Camry ดูเด็กลง แล้วคุณได้เครื่องสองพันห้าครับ อัตราเร่งดี อัตราเร่งดีขึ้นแน่นอนนะครับ จอใหม่นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีให้เหมือนกัน ด้านหลังมีม่านนะมีม่านหลังมีม่านข้างให้คุณเหมือนกัน มีแอร์หลังให้คุณเหมือนกันนะครับ มีที่วางแขนให้เหมือนกันแต่เบาะดำแล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็มาจัดได้ ผ่อนหมื่นห้าครับ ลองเทียบดูนะ อันนี้คุณได้ สองจุดห้า สปอร์ตเนาะ ปีที่ค่อนข้างใหม่นะครับ หรือคุณจะเอาแบบไฮบริดเนาะ สีดำม่วงแบบนี้ ดำม่วงครับ หรือสีนี้สีบลอนด์ครับแต่เก่ากว่าประมาณ สอง ปีนะ สอง ปีกว่าด้วยนะครับ แต่ได้ตัวท็อปครับที่ป้ายแดงล้านแปดเหลือแค่ แปดเก้าเก้า แล้วแต่ท่านนะครับผมมานำเสนอให้นะครับนะสามารถทักมาปรึกษากันได้อย่างคันนี้ครับ ปี สิบเก้า ครับ สองจุดศูนย์ จี ไมล์แสนสาม เจ็ดสองเก้า เอง คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน กับอีก สองร้อย บาท ตลอดสัญญานะ ทะเบียน สี่เจ็ดห้าแปด ครับ นะก็เป็น สองจุดศูนย์ จี อะนะ อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับเผื่อใครสนใจก็มาจัดได้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ครับ จะผ่อนอยู่ หมื่นสองพันสองร้อย เองนะครับ สองจุดศูนย์ จี นะตะกี้เราดูคันแรกมันปี ยี่สิบ อันนี้ปี สิบเก้า นะครับราคาถูกกว่า สองหมื่น บาทนะครับแต่ไมล์เยอะกว่า สองหมื่น โลนะแต่ก็ผ่อนเบากว่านะผมเชื่อว่า Camry นี่ก็เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับตอนนี้นะครับราคาผมว่ามันจับต้องได้แล้วอะนะผ่อนอยู่หมื่นต้นๆเนี่ยแบบคุณฟรีดาวนะคุณสามารถออกรถศูนย์บาทได้นะครับสนใจทักหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาดูอีกหนึ่งคันคันนี้ปรับราคาลง หกหมื่น บาทเลยจากหน้าป้ายนะทะเบียน หกศูนย์ห้า ราคาเหลือแค่ เจ็ดเก้าเก้า เองคุณไมล์แสนสองครับ สองจุดศูนย์ ไฮบริดครับอันนี้ก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะได้ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ โลลิตรครับแล้วคุณดูล้อเขาดิ นะเจนนี้นะครับ จี สิบ นะคุณดูล้อเขาอย่างหล่อเลยนะครับล้อแม็กใหญ่ๆ สิบแปด นิ้วนะแล้วลายเท่มากไฟหน้า Full แอล อี ดี ครับนี่ราคาจาก แปดห้าเก้า เหลือ เจ็ดเก้าเก้า ครับปี สิบเก้า ไมล์แสนสอง นะด้านในครับมี Honda Lane Watch นะตามแบบ สไตล์เขาอะนะของ Honda จะมี Lane Watch เนาะมี Cruise Control นะครับเนี่ยปุ่มสตาร์ท push start แบบวับๆแบบนี้นะครับไฟวับๆแบบนี้นะเบาะปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าครับพร้อมที่ที่ที่ด้านหลังให้แล้ว Memory Seat สองจุดเหมือนกันนะ Accord ผมว่าข้างในดูเขาดูสปอร์ตดูหรูอ่ะคุณดูข้างในดิ นะเบาะแบบดูเท่มากนะครับมีเนี่ยปรับด้านข้างได้นะครับปรับด้านล่างก็ได้เหมือนกันจอครับนะจอเขา ยู ไอ ผมว่ามันใช้งานง่ายนะ นะครับเขาใช้งานง่ายกว่ามี wireless charge อะไรต่างๆให้เหมือนกันนะครับเบรกมือปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับคันนี้นะออกมาใหม่ก็ประมาณล้านหกหนึ่งหกห้านะครับป้ายแดงหนึ่งหกห้านะตอนนี้เหลือเจ็ดเก้าเก้าเองอ่ะหายไปโอ้โหเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและราคาปรับลงจากหน้าป้ายตั้ง หกหมื่น บาทอะนะครับอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ไมล์แค่แสนต้นนะเราได้ไฮบริดด้วยนะครับเครื่อง สองพัน นะครับ สองพัน ไฮบริดนะครับมีม่านข้างให้เหมือนกันนะท้ายทรงคูเป้ครับท้ายตัดนะแม็กหล่อๆแบบนี้ทะเบียนสวยจำง่ายไม่ได้เอาคืนนะครับหกศูนย์ห้าให้ไปเลยนะคันนี้ฟรีดาวครับผ่อนอยู่ เอ่อเจ็ดเก้าเก้าก็ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย เองนะครับได้ Accord ได้ไฮบริดนะครับคุ้มค่าน่าใช้ครับสนใจคันนี้ โทรครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับตามสัญญามี เอ่อ เอส ยู วี อยู่ สี่ห้า คันนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับมี เอ่อ ซี เอช อาร์ นะครับเอ้ยขออภัย เอช อาร์ วี นะครับมี เอช อาร์ วี นะอยู่ประมาณสี่คันนะครับแล้วก็มี Corolla Cross ด้วยนะมี ดับเบิลยู อาร์ วี คันหนึ่งนะปียี่สิบสามไมล์หมื่นเดียวนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูโซนนี้กันดีกว่าเผื่อมีใครสนใจมีใครถูกใจเนาะสำหรับพวก เอส ยู วี Crossover ครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะสำหรับ ซี อาร์ วี ครับปียี่สิบเอ็ดราคาแค่เจ็ดเก้าเก้า ผมว่าคุ้มนะคันนี้นะครับอ่ะมาดูดีกว่าคันนี้คันแรกครับหลุดจองมาคันนี้ นะทะเบียนเจ็ดสองเก้าสี่นะครับคันนี้ห้าหกเก้าปีสิบเก้า หนึ่งจุดแปด อี แอล ปีสิบเก้าครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะใครสนใจมาจัดได้อันนี้หน้า minor change แล้วนะครับห้าหกเก้าก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะ เก้าพันห้าร้อย ประมาณเนี้ย นะฟรีดาวผ่อนประมาณ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันห้าร้อย นะครับ นะประมาณ เก้าพันห้าร้อย ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ขออภัยฟรีดาวผ่อนอยู่ เก้าพันสี่ร้อย ครับ เอส ยู วี Crossover ได้ปีสิบเก้านะครับ minor change แล้วแล้วก็ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทนะดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำมาก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าทุกคันมีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งบ้านตรวจรถให้คุณฟรีนะครับส่วนคันนี้ สี่ศูนย์เจ็ดห้า นะครับคันนี้อยู่ เจ็ดเก้าเก้า เอง สองจุดสี่ อี ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เฮ้ย เจ็ดเก้าเก้า เองคุณนะครับ เอส ยู วี คันใหญ่ๆนะแบบ ซี อาร์ วี แบบนี้นั่งสบายขับนุ่มๆนะไปกันทั้งครอบครัวอันนี้เจ็ดที่นั่งด้วยนะถ้าคุณไม่อยากนั่งหลังก็เบาะหลังก็พับได้นะเป็นห้าที่นั่งนะครับข้างหลังก็ไว้สัมภาระได้นะเจ็ดเก้าเก้านะราคาพอ Camry พอพอ Accord เลยนะแต่ได้ปียี่สิบเอ็ดนะครับใหม่กว่าตั้งสองปีนะครับป้ายแดงมีล้านห้าล้านหกอ่ะตอนนี้เหลือแค่เจ็ดเก้าเก้าได้ปียี่สิบเอ็ดไม่แค่เจ็ดหมื่นหนึ่งโคตรคุ้มครับฟรีดาวผ่อนอยู่หมื่นสามสี่ร้อยนะครับส่วนคันนี้ครับ Honda เอช อี วี นะปีประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ นะคันนี้ก็ ไม่ประมาณสี่ สี่หมื่นเก้าไหมสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะนะครับสีแบบว่าขาวมุกนะเงาเงาเลยนะครับไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี นะครับคันนี้ เจ็ดเก้าเก้านะผมจำได้ราคาเขาเจ็ดเก้าเก้านะฟรีดาวนะครับรายละเอียดผมขึ้นให้มุมบนขวานะคันนี้ ราคาเจ็ดเก้าเก้าเท่าคันข้างเลยนะแต่ใหม่กว่านะแล้วเป็นไฮบริดนะครับใครชอบเนี่ยผมเทียบสเปคให้นะใหญ่ๆ นะครับไปคันนู้นนะอันนี้ก็ขนาดกลางนะครับ นะก็ body เล็กกว่า แต่ได้ไฮบริดนะครับ ผ่อนหมื่นสามสี่ร้อยนะครับส่วนคันนี้อ่ะมาดูคันนี้ดีกว่าคันนี้ราคาอยู่สี่ห้าเก้าเองเฮ้ยถูกนะปีสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดแปด E Limited E Limited คือตัวท็อปนะครับที่ต้องขออภัยฟังก์ชันข้างในเหมือนตัวท็อปครับแต่แค่ไม่มีซันรูฟนะยุคสมัยนั้นมันขายดีมากนะครับมันจะมีรุ่น E อี แอล E Limited E Limited คือตัวกลางนะครับฟังก์ชันเหมือนกับตัวท็อปคือ อี แอล เลยนะอันนี้คือตัวก่อน Minor Change สังเกตกระจังหน้าเขายังไม่ใช่แบบโครเมียมใหญ่ๆ นะเขาถ้าตัวท็อปก็จะเป็น อาร์ เอส เนาะสำหรับตัว Minor Change ตั้งแต่ปีสิบเก้าขึ้นไปนะแต่ถ้าเป็นปีสิบเจ็ด สิบแปดแบบเนี้ยอันนี้ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะยังเป็น อี แอล Top อยู่อันนี้เป็นตัวกลางนะครับไม่มีซันรูฟครับที่เหลือฟังก์ชันเหมือนเหมือนตัวท็อปทุกอย่างไมล์แสนสามครับปีสิบเจ็ดราคาแค่เท่าไหร่เองสี่แสนกว่าบาท สี่ห้าเก้า นะครับ E Limited ฟังก์ชันข้างในเหมือนตัวท็อปเลยจอใหญ่นะมี เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็พวกแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับเบาะหลังพับได้ครับคันนี้ราคาดีสี่ห้าเก้าเองนะปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด E Limited นะครับนี้ ดับเบิลยู อาร์ วี นะปีสองสามนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัว อาร์ เอส นะครับตัวท็อปเลยหกห้าเก้า ไมล์แสนไมล์หมื่นสอง นะหกห้าเก้าก็ผ่อนสักหมื่นสองนะหมื่นหนึ่งไปปลายหมื่นสองนะครับทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้สนใจมันจัดได้คันนี้ครับ Cross อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ Corolla Cross ครับคันนี้ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์อยู่ สามหมื่นเก้าพัน ราคาอยู่หกเก้าเก้านะครับ หนึ่งจุดแปด Sport Plus ครับสีดำเบนซินล้วนนะครับปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับไมล์แค่ สามหมื่น เองคุณนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ อ่าหกเก้าเก้าก็ผ่อนสักหมื่นสองเนาะไม่ถึงหมื่นหนึ่งกว่าหมื่นหนึ่งกว่าๆนะครับผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าๆเองนะได้ปีค่อนข้างจะใหม่นะครับใครยังไม่อยากไปไฮบริดนะครับมาจัดคันนี้ได้หกเก้าเก้าครับปียี่สิบสองปลายปีจดยี่สิบสามไม่สามหมื่นเก้านะทิ้งท้ายที่คันนี้หลุดจองมาสองรอบนะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านต้องขออภัยนะใครนะครับสนใจคันนี้มาซื้อสดได้ผมให้ราคาพิเศษไปนะครับสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เอ็กซ์ วัน นะครับ เอ็กซ์ วัน นะปีสิบสองไมล์แสนเจ็ดราคาดีครับ นะครับคันนี้ยางปียี่สิบสี่ด้วยนะครับใครสนใจมาจัดได้นะสองแสนแปดหมื่นเก้าพันครับสักครั้งในชีวิตนะขับ เอ็กซ์ วัน ขับ บี เอ็ม นะครับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่าสนใจรถมือสองทักมาได้ที่เพชรยนต์ครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ